ตอนนั้นสุมาเล่าถึงความลำบากของของชีวิตของการเป็นนักร้องตอนนั้นเนี่ยสุไม่ไม่ทราบจะจำได้หรือเปล่าไปดูอีกครั้งหนึ่งถ้าสุจำไม่ได้นี่คือสิ่งที่คุณสุนารีเล่าให้เราฟังสามสิบปีที่แล้วครับ
ค่ะ
เห็นบอกเป็นช่วงที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตหรือเปล่าฮะ
ช่วงนั้นเป็นเป็นช่วงที่แทบไม่มีกินเลยนะคะเคยหนีกลับบ้านตั้งหลายครั้งแล้วแล้วอาเขาไปตามกลับมาคือทนไม่ไหวอย่างอย่างน้อยอยู่บ้านเราเนี่ยยังมีข้าวมีพริกมีผักที่หากินได้หาปลาหาอะไรกินได้
นะฮะ ฮะ
แต่ในกรุงเทพนี่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะคะ
ฮะ
ก็น้ำก็โดนตัดไฟก็โดนตัดอยู่ในตึก ตึกแถวรู้สึกจะสามชั้น
สามชั้น
เช่าเขาอยู่เขาไล่ก็ไม่หนีนะฮะเพราะหนีไม่ได้ไม่รู้จะไปที่ไหน
นี่ก็ไม่ทราบไปไปไปที่ไหน
ค่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้วชีวิตของสุเพิ่งจะมา มาดีมาพูดตรงๆเลยเพิ่งจะมาได้ค่าตัว ประมาณปี สามสามนี่เองอะค่ะ
สามสามคือปีที่แล้วนี่เอง
ใช่ค่ะช่วงก่อนๆนั้นบอกตรงว่าบางทีก็ได้คือละสองร้อยร้อยกว่าบาทสามร้อยเต็มที่นี่ห้าร้อย
ฮะ
มากที่สุดแล้ววันไหนได้ห้าร้อยนี่จุดพลุทั้งบ้านเลย
<laughs> เฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย ได้ได้ห้าร้อยนี่จุดพลุกันเลยกันนะครับโอ้โห
ค่ะ
คือ ไม่ไม่ไม่รู้สิคือตอนนั้นก็เล่าถึงความลำบากอย่างที่เห็นแต่พอมีชื่อเสียงขึ้นมารายรับแล้วก็งานที่เข้ามาเนี่ย เยอะไหมและโดยเฉพาะหลังจากที่ร้องเพลง Right Here Waiting เพลงนั้นแล้วออกทีวีแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
คือคือต้องบอกว่าช่วงเวลาปีประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ
อืม
ถึง ถึงถึงสามแปดอะพี่โดยเฉพาะถ้าปี
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึงถึงถึงสามหกจะเรียกเรียกว่าเป็นช่วง popular time ของสุก็ว่าได้พี่
อืม
ซึ่งมันแต่โอเคช่วงสาม สามสิบสามเอ็ดสามสองเนี่ยมันอาจจะยังเพิ่งเริ่มพอพอเริ่มเริ่มดังเริ่มมีชื่อเสียง ทุกอย่างมันก็เริ่มกระเถิบคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีทั้งค่าตัวทั้งโน่นนี่นั่นใช่ไหมก็พอหลังจากพอหลังจาก ทุกอย่างมันก็เข้ามาทุกอย่างสิ่งดีๆมันก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆงานก็เยอะ
อืม
เงินทองมันก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกอย่างเราก็เริ่มตั้งตัวได้นะวันนั้นนะคะก็เริ่มมีมีบ้านมีรถ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างงานที่เรียกว่าทำแบบไม่ได้พักเลยไม่ได้มีเวลาใช้เงินนะคะพี่
นะ วันหนึ่งวันหนึ่งรับงานกี่งานตอนนั้นจำได้ไหม
ตอนนั้นคือสมัยก่อนมันเป็นช่วงเวลาที่แบบ ถ้าเป็นเทศกาลเนี่ย คนก็จะเที่ยวเหมือนเที่ยวยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
อืม
อย่างวันลอยกระทงหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ เขาจะจัดตั้งแต่บางบางที่เขาก็จัดตั้งแต่กลางวันเลยจนถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะแล้วก็จะมีนักร้องดังๆมีชื่อเสียงในยุคนั้นก็จะวนกันไปวิ่งรอบแต่ละที่แต่ละจุดเลยหนูเคยรับแบบโอ้สิบหกสิบเจ็ดที่นะที่วันหนึ่งวันลอยกระทงอะค่ะ
สิบหกสิบเจ็ดงานวันหนึ่งโอ้โห
เคยรับแบบนั้นเลยค่ะ ใช่ใช่ค่ะพี่แต่ว่าณณตอนนั้นคือเหมือนถ้าคนจัดงานน่ะอยากได้เราที่นักร้องที่กำลังมีชื่อเสียงในตอนนั้นน่ะ แค่เอาเราไปขึ้นป้ายโฆษณาว่าโอเควันนี้สุนารีจะมาขึ้นเวทีเวลาสองทุ่มครึ่งคือช่วงเวลาที่คนมันมันดังอะนะพี่เหมือนกับว่า เอ่อพอมีขึ้นป้ายคนก็ก็สามารถขายบัตรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม
เราก็จะไปร้องแค่ไม่เกินสี่เพลงเต็มที่ค่ะพี่สองเพลงสามเพลงสี่เพลงแค่นั้นนะวิ่งแล้ววิ่งเขาเรียกวิ่งลอกอะแบบนั้นนะ
อ่าวิ่งรอบเอา
จ้ะ
เห็นบอกว่าเอ่อหลังจากหลังจากเอ่อ
ค่ะวิ่งลอก
Right Here Waiting ออกทีวีไปแล้วก็มีคนขอให้สุร้องเพลงฝรั่ง ตามงานต่างๆเยอะเหมือนกันใช่ไหมตอนนั้น
โอ้โห โดยเฉพาะเพลงไอ้อะไรเอเวอเรสติ้งเนี่ยพี่เพราะมันเพลงเพลงที่ดังมากนะตอนนั้นน่ะ
ครับ
ขนาดตามงานวัดบ้านนอกนะ งานวัดบ้านนอกคนแก่คนแก่คนเฒ่าเขาดูทีวีเขาก็เห็นโฆษณาอ่าสุรายี่ห้อนี้ใช่ไหม
<laughs> เออ
แล้วเขาก็เห็นสุร้องในรายการสี่ทุ่มสแควร์นะวันนั้น
ใช่
เขาขอหน้าเวทีว่าสุนารีร้องเพลงฝรั่งที่ออกโทรทัศน์ร้องเพลงฝรั่งที่ออกโทรทัศน์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ว้า
คนขอเยอะมากใช่ค่ะ
ว <laughs>